ก่อนที่เราจะขายสินค้าอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยหลายคนเนี่ยบางทีไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีใช่ไหมคะไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนดีทำคอนเทนต์อะไรยังไงดีนะคะครูแก้วจะบอกแบบนี้ว่าอย่างแรกให้เราทำแบบนี้ เลือกสินค้าที่ตลาดต้องการ แต่สิ่งสำคัญที่นอกเหนือจากการที่ตลาดต้องการแล้วอ่ะจะต้องเป็นสิ่งที่ตัวเราเองก็มีความรู้ในเรื่องนั้นเช่นกัน หรือมีความรู้มีความชอบในสินค้านั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นตลาดต้องการแล้ว ตัวเราเองก็ใช้อยู่ แล้วก็ใช้ดี แล้วก็อยากบอกต่อ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นสินค้าที่ตลาดต้องการ หรือมีคนส่วนมากต้องการ มันจะขายง่ายนะคะ ไม่ใช่แค่เราชอบคนเดียว อย่างเช่นไม้จิ้มฟันอย่างเงี้ย อ้าวเราชอบไม้จิ้มฟันมากเลย <laughs> แต่ตลาดไม่ต้องการมันขายไม่ได้ไงทุกคนนึกออกปะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ตลาดต้องการอ่ะครูแก้วยกหมวดหมู่สำคัญสำคัญให้เลยนะคะ ว่ามีหมวดหมู่ในเรื่องอะไรบ้างก่อนที่เราจะเลือกสินค้ามาขาย แล้วเราค่อยเอาสินค้านั้นมารีวิว ว่าจะต้องรีวิวยังไง จะขายยังไง จะป้ายยายังไง จะพูดยังไงให้คนอยากซื้อนะคะ หมวดหมู่ก็คือ ถ้าสมมติว่าตอนนี้ใครขายอาหารเสริม ก็ต้องเป็นคนที่อะไรชอบออกกำลังกาย เพราะว่าอาหารเสริมส่วนมากนะคะ มันจะเป็นพวกลดน้ำหนัก แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนยังไง ก่อนที่เราจะขายสินค้าหมวดหมู่นี้เกี่ยวกับอาหารเสริม เราต้องเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะรักสุขภาพ รักสวยรักงามดูแลตัวเองประมาณหนึ่งเลยนะคะ หรือเป็นคนชอบออกกำลังกาย เพราะว่าอะไรรู้ไหม มีนักเรียนคนหนึ่งเขาทักมาหาครูแก้ว แล้วเขาบอกว่าเนี่ยอยากสร้างตัวตนอยากขายออนไลน์นะ จะเกษียณแล้วแหละ แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยชวนให้ไปขายอาหารเสริม ซึ่งเป็นอาหารเสริมที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนัก แล้วเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยอ้วนมากเลย และเขาก็ไม่มั่นใจเลย เขาก็เลยถามครูแก้วว่าเขาจะขายอาหารเสริมเกี่ยวกับลดน้ำหนักดีไหม ซึ่งครูแก้วก็เลยบอกเขาไปว่า แล้วพี่ชอบออกกำลังกายไหม ถ้าพี่ไม่ชอบออกกำลังกาย แล้วพี่จะไปหวังแต่อาหารเสริมอย่างเดียวให้มันลดน้ำหนักอ่ะ มันยากมากนะ เพราะว่าครูแก้วเคยผ่านในช่วงนั้นมาแล้วว่า อาหารทุกอย่างที่เรากินนะคะ ถ้าเราไม่ออกกำลังกายไปด้วย ยังไงมันก็ไม่เบิร์นนะคะ มันไขมันมันไม่ออก มันไม่หมด สุดท้ายมันก็กลับมาเป็นโยโย่ มันก็กลายเป็นแบบว่าผลลัพธ์มันไม่ได้ มันเหมือนกับการหลอกลูกค้า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบ อ๋อ โอเคค่ะ งั้นก็คงไม่ใช่ทางของเขา เพราะเขาเป็นคนที่แบบไม่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกาย แต่อยากจะขายอาหารเสริมที่มันทำให้ตัวเองหุ่นดีขึ้นอย่างเงี้ย มันไม่เข้ากันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ขายอาหารเสริมเลือกสินค้าให้ดีนะคะ ว่ามันเหมาะกับตัวเองไหม